สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆปรับเสียงวิดีโอของเรานะครับ บางคนเนี่ยตัดไปเนี่ยยังปรับเสียงไม่เป็นครับว่าจะปรับให้มันดังให้มันเบายังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำนะครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปค่อนข้างพื้นฐานแล้วกันนะ อาจจะเป็นแบบเบื้องต้นเบื้องต้นแล้วกันสำหรับบางคนเนี่ยที่เพิ่งจะเริ่มตัดต่อเนี่ยแล้วยังปรับเสียงไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องปรับยังไงแล้ว ควรจะปรับเท่าไหร่นะอ่ะก่อนอื่นก็มาลองฟังเสียงของผมก่อนแล้วกันว่าเสียงเป็นยังไงอ่ะลองฟังดูนิดนึงนะ
ก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับ ให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ย มันจะนับไป
อ่ะถ้าสังเกตอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันเบา หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าเสียงเบาเสียงดังเนี่ยเราดูยังไงอ่ะ
เรื่อยๆครับ
ลองเพลดูนะ
แบบอัตโนมัติครับ หรืออาจ
ทำไมถึงเบา อันดับแรกเลยเนี่ยเราดูที่ waveform ของมันเนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วว่าเสียงของเราเนี่ยมันมาแค่นี้อ่ะเห็นไหมมันน้อย ถามว่ามันน้อยเรารู้ได้ไงมันน้อย มันดูแบบบางๆเนี่ยถ้าเกิดเยอะเนี่ยไอตัว wave ของมันเนี่ยมันจะต้องสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะอ่ามันจะต้องสูงขึ้นมาด้านบนอย่างนี้ อันนี้เนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราก็พอรู้แล้วว่าเสียงมันค่อนข้างเบา แล้วก็วิธีการดูที่ชัดเจนเลยเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆมาเปิดตรง audio meter เนี่ยตรงนี้ก็คือน่าจะมีทุกคนแล้วแหละอ่าตรงนี้นะ เวลาเราเพลย์ไปเนี่ยมันก็จะมีแถบเสียงตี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 อยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆลองสังเกตดู
ครับแบบอัตโนมัติครับ หรืออาจจะให้มันนับถอยหลังอาจจะเป็น สิบ เก้า แปด แปดเก้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีแบบง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆกดแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวเลขแบบที่มันนับเดินหน้าหรือนับถอยหลังเงี้ยแบบอัตโนมัติเลยนะ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันดังหรือเบาอ่ะตอนนี้มันตีอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เนี่ยเส้นสีเหลืองๆตอนนี้เนี่ยมันตีอยู่ที่ อ่าลบ สิบห้าอ่ะประมาณลบสิบห้าอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเพลย์ใหม่
โดยทั้งหมดในคลิปนี้ครับเราจะทำในโปรแกรม คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับ
มันลบสิบห้าใช่ไหม อย่างเงี้ยคือเบา
ให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่ง
ค่ามาตรฐานสำหรับ
สอง
YouTube นะสำหรับ YouTube นะ แต่ถ้าเกิดสำหรับช่องทีวีหรือถ้าเกิดแหล่งอื่นอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือแล้วแต่เขากำหนดมานะว่าเขาต้องการระดับเสียงที่เท่าไหร่ แต่สำหรับผมนะ ผมจะทำให้ติดลบสามแค่นั้นประมาณลบสามอย่าเกินลบสามเยอะ เกินลบสามมานิดหน่อยอ่ะได้ แต่อย่าให้เกินลบสามเนี่ยไปแดงค้างอยู่แบบศูนย์เลยเงี้ย อาจจะไม่ได้นะ อาจจะไม่ดีนะสำหรับบางคนเนี่ยที่บอกว่าอาจจะต้องลบหกลบเก้าอะไรเงี้ย ผมว่าเบาไปสำหรับ YouTube นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยจะดูในมือถือกันเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดมือถือเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะเปิดได้ไม่ดังมาก หรือเวลาเปิดแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดังนะ มันก็ยังเบาอยู่ จริงๆผมว่า ถ้าเกิดเป็น YouTube นะ ผมอาจจะเอาถึงลบสามหรือเกินลบสามนิดๆด้วยซ้ำนะ ลองสังเกตดูได้เลยบางช่องเนี่ยเสียงก็เบามาก ก็บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ปรับเสียงกันหรอก ก็ถ่ายมายังไงก็ไปอย่างนั้นเลย หรือบางคนดีๆหน่อยก็คือปรับเสียงให้เสียงเท่ากันทั้งหมดทั้งคลิปนะ แต่ส่วนใหญ่ผมเนี่ยผมก็จะปรับเสียงให้เสียงเนี่ยมันติดประมาณลบสามอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูแล้วกันว่าปรับประมาณไหนนะ ก็ลองเพลย์ดูก่อน
ผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจาก
อ่ะอย่างเงี้ยมันติดไปอยู่ที่ลบสิบห้าลบอะไรเงี้ย อย่างของผมเนี่ยวิธีการปรับเสียงของผม ผมจะปรับภาพรวมก่อน ภาพรวมผมก็คือ ผมจะลากคุมทั้งหมดนะ แล้วผมจะกดตัว G ที่คีย์บอร์ด ก็คือการปรับ gain ของเสียงให้ waveform เนี่ยมันดูมีความหนาแน่นขึ้น เดี๋ยวผมขยายนี้ก่อน อ่า ดึงนี้ขึ้นข้างบน ตอนนี้เนี่ย waveform เนี่ยมันแค่นี้ใช่ไหม ผมจะปรับให้ไอ้ waveform พวกนี้เนี่ยมันมีความหนาแน่นขึ้น ก็คือการปรับ gain ของมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องดูก่อนนะว่าเสียงของเพื่อนๆเนี่ยมาดีหรือมาไม่ดี อย่างของผมเนี่ย ผมอัดจากไมค์ตัวนี้เนี่ยเสียงมันค่อนข้างดีนะ ผมก็ปรับ gain ได้ค่อนข้างเยอะ อ่าเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ อันนี้คือเสียงเดิมๆเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สังเกตได้เลยว่าปรับเสียงยังไม่ได้ปรับ ถ้าเกิดปรับเสียงแล้วเนี่ย ไอ้ตรงคำว่า เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู ลากคุมอย่างนี้นะ วิธีการปรับเสียงเพื่อนๆก็ลากคุมทั้งหมด ถ้าเกิดเสียงภาพรวมของเพื่อนๆเนี่ยเท่ากันนะ อ่าภาพรวมก็คือเนี่ย ดูภาพรวมของมันว่าเสียงของมันเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกัน อ่าถ้าเกิดเสียงค่อนข้างใกล้เคียงกันเนี่ย ภาพรวมใกล้เคียงกันลากคุมทั้งหมดเลย หรือใครจะลากทีละคลิปอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าแต่ส่วนใหญ่ผมจะลากทั้งหมดก่อน จริงๆเนี่ยผมจะทำก่อนที่ผมตัดซอยอย่างนี้ด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวผมลากออกไปก่อน จริงๆเนี่ยมาถึงเนี่ยผมจะลบอันนี้ออกไปก่อน ผมจะทำเสียงเนี่ยผมก็จะทำเสียงไปเลย ตั้งแต่ก้อนใหญ่ทีเดียว ผมลากฟุตลงมาที่ไทม์ไลน์ ผมก็จะกดตัว G ที่คีย์บอร์ดก็คือปรับ gain ให้เสียงมันดังไปก่อนนะ แล้วเวลาตัดเนี่ยผมจะค่อยมา ถ้าเกิดมัน peak เกินไปเนี่ย ผมก็จะซอยย่อยๆ แล้วก็เบาเสียงนะ อ่ะ แต่ตอนนี้เราจะทำเสียงภาพรวมไปก่อน อ่ะ ลอง play ดู
ก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับ
ตอนนี้มันติดลบประมาณนี้ ผมจะปรับ gain อ่ะ ก็คือกดตัว G ที่คีย์บอร์ด ก็คือกดที่คลิปเสียงก่อนนะ แล้วกดตัว G แล้วให้เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยนะ พิมพ์เนี่ยเราเราพิมพ์ตัวเลขไปเลย เราจะพิมพ์ตัวเลขไปที่ เราเราดูขนาด ถ้าเกิดเพื่อนๆทำบ่อยแล้วเนี่ย waveform เนี่ยมันมาขนาดนี้เนี่ย wave เสียงเนี่ยมาขนาดนี้เนี่ยเราควรจะใส่ตัวเลขไปเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆทำบ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะชินนะ อย่างของผมเนี่ยผมจะใส่ไปสักแปด ผมจะใส่ไปที่แปด แล้วก็ enter ไปเลยปึ๊บ อ่ะ ลอง play ดูใหม่
คนคลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับ
อ่ะตอนนี้มันตีขึ้นมายันลบเก้าแล้ว
ให้มันเป็นแบบ
ก็คือยังไม่พออีกสำหรับผมผมว่ายังไม่พอนะ
ตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่ง
อ่ะ
สองสาม
มันยังเบาอยู่ ถ้าเบาอยู่เราก็กดอีก กดที่ตัวคลิปแล้วกดตัว G แล้วถ้าเกิดเราพิมพ์ครั้งที่สองเนี่ย พอพิมพ์ครั้งที่สองเนี่ยมันจะไปอ้างอิงกับการพิมพ์ครั้งแรก อ้างอิงหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ครั้งแรกไปที่แปด แล้วถ้าเกิดเราพิมพ์ใหม่ๆเนี่ยสมมุติเราพิมพ์ไปอีกสี่ มันก็จะไปบวกกับของเดิมนะ ของเดิมเราแปดบวกกับสี่ก็เป็นสิบสองใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ไปแค่สี่อ่ะไอตัวด้านบนเนี่ยมันไปที่สิบสองแล้วเห็นไหมอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มจากของเดิมนั่นเองนะอ่ะกดโอเคปึ๊บอ่ะแล้วลองเพย์ดูว่าพอใจยังอ่าอย่างเงี้ย
สวัสดีครับทุกคนคลิป นี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย
ผมว่ากำลังดีเลย หรือจะอีกนิดนึงเนี่ยผมว่ากำลังได้ อีกนิดนึงยังได้อีกนิดนึงอีกสักสองอ่ะเราก็กดตัว G ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์เลขสองลงไปกด enter อ่ะลองดูเนี่ยผมว่าโอเคละ
สอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย
อ่ะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ดูไว้นะว่าสักประมาณนี้เนี่ยเป็นเสียงที่ สำหรับผมนะผมมองว่าโอเคสำหรับ YouTube นะ
มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ มันจะนับไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าเกิดแพลตฟอร์มอื่นอันนี้คือ Facebook อ่ะ Facebook YouTube อ่ะคล้ายๆกันเหมือนกันได้เสียงประมาณนี้แต่ถ้าเกิดแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่นเราส่งส่งแบบไปไปฉายจออื่นไปไปฉายที่อื่นอะไรเงี้ยอันนั้นคือแล้วแต่เจ้าของงานหรือแล้วแต่แหล่งแล้วแต่แพลตฟอร์มนั้นๆนะแต่ในคลิปนี้ผมจะมาอ้างอิงหรือยึดจาก YouTube แล้วกันนะยึดจากคลิป YouTube ว่าต้องประมาณนี้ผมว่ากำลังดี
การทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย
หรืออาจจะอีกนิดนึงเนี่ย อาจจะอีกสักกด G ไปแล้วพิมพ์อีกสักหนึ่งอะหนึ่งอะอีกสักนิดนึงอะ
วิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจาก
อ่ะ ดีสุด อ่ะเสียงที่แย่เป็นยังไงสมมุติผมจะปรับเพิ่มมาอีกแบบปรับเพิ่มมาเยอะๆเลยผมจะปรับไปอีกสักแปดอ่ะแล้วเพื่อนๆลองดูนะ
มาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย
เนี่ยครับ อย่างนี้คือไม่ได้นะอย่างนี้คือตีอย่างนี้ไม่ได้เลย ตีแดงอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เด็ดขาดเสียงมันจะแตกอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลดลงเราจะทำไงเราก็กด
มันจะนับไปเรื่อยๆ
G เหมือนกันแต่เวลาเราจะลดเนี่ยเรากดลบก่อนนะกดลบแล้วเราจะลบเท่าไหร่อ่ะลบแปดอ่ะผมจะลบแปดก็พิมพ์ไปลบแปดไอ้ด้านบนเนี่ยมันก็ลบให้เราแล้วเหลือสิบห้ากดโอเคอ่ะลองเพย์ดู
สอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลข
อ่า กด G สองอีกทีหนึ่งอ่ะ
เลขที่มันจะค่อยๆนับจากหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ ดังไปนิดนึงลบหนึ่งอ่ะ
สอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับ
เนี่ยผมจะทำประมาณนี้เนี่ยแหละ การทำเสียงของผมอ่ะเห็นไหม
นับจากหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย
ผมว่าโอเคแล้ว
มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ
นี่เลยวิธีการทำของผมประมาณนี้เลยนะส่วนถ้าเกิดช่วงอื่นน่ะสมมุติตอนเนี้ยผมพูดเสร็จแล้วแล้วผมเปลี่ยนตำแหน่งไมค์ไปพูดอีกที่นึงแล้วตอนเนี้ยเสียงมันพีคดังเนี่ยอ่ะสมมุติมันพีคเป็นยังไงลองเพย์ดู
มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบ
อ่ะเห็นไหม มันเริ่มตีแดงๆขึ้นแล้วอย่างเงี้ยคือเสียงแตกไปแล้วไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบ
วิธีการแก้เนี่ยเราอาจจะกดตัดอย่างนี้เลยก็ได้กดตัดอย่างนี้เลยแล้วเราก็กดตัว G แล้วเราก็กดลบผมจะอาจจะลบสักสามแล้วกด enter ไปเลยอย่างเงี้ย แค่นี้มันก็ไม่ peak แล้ว
มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบอาจ
เห็นไหม มันไม่ peak แล้ว
จะนับไปเรื่อยๆจะนับ
แต่เวลาเราจะทำเสียงเนี่ยเราอาจจะต้องละเอียดนิดนึง อย่างของผมเนี่ยผมก็ละเอียด
มันจะนับ
บางทีเนี่ยผมตัดเป็นคำๆอย่างนี้เลยนะ สมมุติคำนี้มัน peak ผมก็ตัดคำอย่างเงี้ย แล้วผมก็กดตัว G แล้วผมก็ลบ ห้า อย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้คำนี้มัน peak
มันจะนับ
โดดขึ้นมานั่นเอง อันนี้คือวิธีการแก้ของผมนะ
มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบอัตโน
อ่า แต่ถ้าเกิดเราทำภาพรวมก่อนได้เนี่ย เราก็จะโอเคละ ภาพรวมเราเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเวลาเรา
มัตินะครับหรือ
ตัด jump cut เนี่ย ตัดเนื้อหาเนี่ย เราค่อยมา ไล่แก้เสียงบางจุด ถ้าเกิดมัน peak เกินไปหรือมันเบาเกินไปดังเกินไปเนี่ย เราค่อยมาแก้ทีละจุด
หรืออาจจะให้มันนับ
เราอาจจะมานั่ง cut ทีละช่วงก็ได้นะ อย่างเช่นบางช่วงเงี้ย สมมุตินะ ช่วงเนี้ยมันดังไป หรือช่วงเนี้ยมันเบาไป แล้วก็กดตัว G แล้วก็ลบ ห้า ก็ได้ อะ อย่างเงี้ยก็ได้ หรือใครจะถนัดเป็นเส้น keyframe ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้มันก็คือเส้น keyframe ถ้าเกิดเราใส่ keyframe ไปก็ได้นะ สมมุติเราจะ ใส่ keyframe ก็คือกดตัว P ที่คีย์บอร์ด แล้วเราก็จิ้ม ให้มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย ปรับได้ อ่า อันเนี้ยมันก็อาจจะเสียเวลานิดนึง ถ้าเกิดใครถนัดแบบนี้ก็ทำอย่างนี้ได้ แต่เดี๋ยวในอนาคตผมค่อยมาทำสอนแล้วกันนะ เรื่อง keyframe ของเสียงนะ ในคลิปนี้ก็คือการปรับ gain ของเสียงก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าการปรับ gain เนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็สะดวกได้ผลที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ แต่อย่างเงี้ยด้านหลังเนี่ยผมพูดติดไมค์ใกล้ไมค์เกินไป ผมก็อาจจะต้องเบาลงใช่ไหม เพราะว่าสังเกตได้เลยเนี่ยมัน waveform เนี่ยมันตีดันยันสุดเลย แสดงว่าตรงเนี้ย peak แน่นอน ถ้าเกิดเรากด play ไป อ่ะลองดู
ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแบบง่ายมากๆเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผม
เห็นไหม เสียงแตกแน่นอน อ่ะผมก็ทำการลดทั้งภาพรวมเลยก็ได้ ก็คือตัดตรงนี้ออกมาก่อน แล้วก็ลบไปเลย กดตัว G ก่อน แล้วก็ลบสักสี่ อ่ะลอง play ดู
คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำวิธีแบบ
อ่ากำลังดี
ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิ
ตีแดงอ่ะนานๆตีแดงนิดนึง นิดนึงอ่ะ ไม่มีปัญหานะ สำหรับผมผมว่าไม่มีปัญหา
ธีแบบง่ายมากๆเลยนะ
แต่ถ้าเกิดตีแดงบ่อยๆเนี่ย
ครับ
ไม่ได้
ในคลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีแบบง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแบบง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวเลขแบบ
อย่างเงี้ยตีแดงบ่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยพอได้ อย่างเงี้ยพอได้ อ่ะอย่างเงี้ยได้เลย ไปเรื่อยๆ เสียงเงี้ยคือดีเลย แต่ถ้าเกิดตีแดงบ่อยๆอย่างเงี้ย
เราจะมาทำวิธีแบบง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆ
เพื่อนๆต้องลดทันทีนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายมาแล้วมันตีแดงเลยเนี่ย หรือถ่ายมาแล้วเนี่ยมันพีคเลยเนี่ย อันนี้แก้ไม่ได้ หรือถ้าเกิดแก้ได้ก็คือแก้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยเวลาเราอัดมาเนี่ยเราอาจจะต้องอัดให้มันเบากว่าการใช้งานจริงสักนิดนึง แล้วเรามาเร่งในโปรแกรมตัดต่อมันจะดีกว่า ถ้าเกิดเราอัดมาแล้วมันพีคเกินไปเนี่ยมันจะทำอะไรมันไม่ได้เลยนะก็เรื่องเสียงเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะ เพื่อนๆต้องสังเกตตรงนี้ให้ดีๆนะ ก็จะมาแนะนำเป็นพื้นฐานไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นแบบคลิปปรับเสียงดังเบาแล้วกันนะ ก็เพื่อนๆก็น่าจะได้ลองเอาไปปรับในคลิปของตัวเองแล้วกันนะ หลายๆคนเนี่ยที่ดูช่องผมเนี่ยก็ทำช่อง YouTube กันนั่นแหละ ก็ผมก็เลยอ้างอิงจากช่อง YouTube แล้วกัน ว่าเราควรจะปรับเสียงระดับไหนแล้วกันนะ อันนี้ในความส่วนตัวของผมนะ ผมก็จะปรับประมาณอย่างนี้เลย ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนเนี้ยก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ